Winning Eleven เกมฮิตกับวลีฮอต Winning ไหมสาด หากจะเอ่ยถึงชื่อเกมในยุคสมัยที่เครื่อง PlayStation 1 หรือ PS1 กำลังฮิตติดร้านป้าเนี่ยหนึ่งในเกมที่หลายๆ คนจะต้องรีบไปจับจองหรือรีบเข้าไปตะโกนบอกป้าๆลุงๆที่เฝ้าร้านนะครับ เพื่อจะได้เล่นก่อนใคร แน่นอนว่าจะต้องมีชื่อเกมเกมนี้อยู่อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็คือเกม Winning นั่นเอง Winning หรือ Winning Eleven ถือว่าเป็นเกมฟุตบอลชื่อดังจากค่ายโคนามิที่หลายๆ คนนิยมเล่นกันเป็นอย่างมากแหละครับ เป็นเกมสามัญประจำบ้าน หรือประจำร้านที่ณยุคสมัยนั้นเนี่ยจะต้องมีติดไว้เสมอ เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนอย่างน้อย 2 คน และยังมาพร้อมกับวลีฮิตติดปากที่เราเนี่ยมักจะชอบเอาไปพูดกับเพื่อนๆนั่นก็คือ Winning ไหมสาดแต่ถึงอย่างนั้นแล้วในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เกมจากค่ายโคนามินั้นเนี่ยก็อาจจะได้รับความนิยมลดลงไป ตามหลังคู่แข่งอย่างฟีฟ่าอยู่บ้างนะครับ แต่สำหรับวัยรุ่นยุค 90 แล้ว Winning เนี่ยก็ยังคงเป็นเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งในใจอยู่เสมอ แล้ววันนี้เพลินดีมีตำนาน จะขอพาย้อนกลับไปดูกันนะครับว่าเกม Winning มีจุดเริ่มต้นมาจากไหน แล้ววลีฮิตอย่าง Winning ไหมสาดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีเกม Winning Eleven หรือที่เราเรียกกันสั้นๆนะครับว่า Winning ให้เราได้เล่นกันในเครื่องเกม PlayStation 1 และโด่งดังเป็นพลุแตกนั้นเนี่ยมันได้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วครับ โดยใช้ชื่อว่า Konami Hyper Soccer ซึ่งเป็นเกมในเครื่อง Famicom ในปีคศ 1991 ก่อนที่ต่อมาจะถูกสร้างเครื่อง Super Famicom ในชื่อ Perfect Eleven ซึ่งผู้สร้างนั้นก็คือบริษัทโคนามิ จนกระทั่งการมาของ PlayStation 1 เกม Winning นั้นเนี่ยก็ยังคงถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และก็ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งด้วยชื่อ Winning Eleven ในวันที่ 15 มีนาคม ปี 1996 นั่นเองครับ Winning Eleven ในปี 1996 นั้นเป็นเกมฟุตบอลเกมแรกที่มีตัวละครเป็นทีมฟุตบอลระดับโลกให้เล่นบนเครื่อง PlayStation 1 ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยโคนามิก็มีการทำเกมแนวนี้มาก่อนนะครับ แต่เป็นเกมที่มีนักฟุตบอลใน J-League ซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นวิดีโอเกมฟุตบอลเกมแรกที่มีความสมจริงนั่นเอง และหลังจากที่ Winning ได้ออกสู่ตลาด มันก็ได้สร้างความฮือฮาและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนๆ แต่เหล่าผู้เล่นต่างประเทศทั่วโลกเองก็ยังคงตามหากันมาเล่น และชื่นชอบเกมเกมนี้เป็นอย่างมาก โดยภาคที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนี่ยก็ต้องยกให้ภาคที่ 3 และภาคที่ 4 ซึ่งภาคที่ 4 นี่เองที่มีความพิเศษมากยิ่งขึ้น ตรงที่เริ่มมีภาษาอังกฤษ และทางโคนามินั้นเนี่ยก็ได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์ชื่อสโมสร รวมไปถึงตัวนักเตะ เพื่อนำออกไปวางจำหน่ายยังทวีปยุโรปและอเมริกา โดยใช้ชื่อว่า Pro Evolution อีกด้วยละครับ โดย Winning Eleven 4 นอกจากจะได้รับความนิยมในหมู่ชาวต่างชาติแล้ว ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นชาติที่ฮิตสุดๆ เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นภาคที่ถือว่าสมจริงแบบสุดๆ ในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ นักเตะเนี่ยเริ่มมีหน้าตา และเอกลักษณ์เฉพาะที่ละม้ายคล้ายกับตัวจริงเป็นอย่างมาก แถมมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษภายใต้ชื่อ ISS Pro Evolution อีกด้วย และยังเป็นภาคแรกที่มีการใส่โหมด Master League เข้ามา โดยเป็นโหมดที่ผู้เล่นนั้นจะสามารถเลือกควบคุมสโมสรใดที่ชื่นชอบ และนำมาแข่งขันกันด้วยระบบลีก รวมถึงการซื้อขายนักเตะได้เหมือนกับทีมจริง ๆ แต่ด้วยความที่ณตอนนั้นทางโคนามิเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์รายชื่อนักเตะในยุโรป มันก็เลยทำให้บางทีชื่อนักเตะในเกมเนี่ยก็จะออกมาเพี้ยนๆไปบ้างนะครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก เพราะถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อตัวละครให้เป็นชื่อผู้เล่นจริงๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ในโหมด option ซึ่งนอกจากแก้ไขชื่อได้แล้ว ยังสามารถแก้ไขค่าพลังนักเตะให้ได้ดั่งใจอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนคนไหนชวนไปเล่น Winning ที่บ้าน แล้วใช้เซฟของมันเนี่ยต้องระวังและเช็คค่าพลังให้ดีเลยนะครับและในช่วงเวลาต่อมาเกม Winning ก็ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าออกมาแบบปีต่อปีเลยก็ว่าได้ เพราะต้องมีการอัปเดตไปตามฤดูกาลของฟุตบอล แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็มีค่ายเกมอย่าง EA Sport ของทางฝั่งยุโรป ได้ผลิตเกมอย่าง FIFA ควบคู่กันมาตั้งแต่ปี 1994 แถมยังได้เปรียบเรื่องของลิขสิทธิ์ตราสโมสร รวมถึงตัวนักเตะ ก็เลยทำให้ Winning นั้นต้องมีการปรับตัวเองอยู่เสมอ จนในที่สุดชื่อของ Winning Eleven นั้นก็ค่อยๆเลือนลางหายไป โดยทิ้งภาคสุดท้ายไว้ที่ Winning Eleven Pro Evolution Soccer 2007 ในเครื่อง PlayStation 2 ในปีพ.ศ. 2549 และในภาคต่อมาโคนามิก็ได้ยกเลิกชื่อ Winning Eleven ในต่างประเทศไป และเปลี่ยนชื่อเป็น Pro Evolution Soccer 2008 แทน เพื่อทำตลาดฝั่งยุโรปให้มากยิ่งขึ้น และส่งออกไปขายทั่วโลก โดยตัวเกมนั้นจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักแทนภาษาญี่ปุ่น แต่ในโซนเอเชียก็ยังใช้ชื่อ Winning อยู่ และเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ แต่หลังจากนั้นผู้เล่นทั่วไปก็เรียกชื่อ Winning น้อยลงไปเยอะ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าความโด่งดังของฟีฟ่าที่มันมากยิ่งขึ้น ก็เลยทำให้ชื่อของ Winning นั้นค่อยๆเลือนลางหายไปนั่นเองครับ และเวอร์ชันเกมซีรีส์ Winning ที่ได้รับคำชมว่าเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือ Pro Evolution Soccer 2016 หรือ PES 2016 ที่ได้คะแนนรีวิวไปถึง 9.5 เต็ม 10 เลยทีเดียว ซึ่ง Pro Evolution Soccer ก็มีการพัฒนาออกมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นครับ จนในปัจจุบันตัวเกมนั้นก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น eFootball Pro Evolution Soccer ตั้งแต่ในปี 2020 เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย ซึ่งสามารถดาวน์โหลดและเล่นผ่านออนไลน์ รวมถึงยังมีเวอร์ชั่นที่สามารถเล่นในโทรศัพท์มือถืออย่าง eFootball 2023 ที่ทั้งสะดวกสบาย และได้อารมณ์เหมือนเราเนี่ยเล่นอยู่ในเครื่อง PC หรือเครื่องคอนโซลนั่นเองครับ ส่วนวลีฮิตอย่าง Winning ไหมสาดนั้น ก็มีที่มาจากสมาชิกเว็บบอร์ดซังกะบวย .com ที่ชื่อว่ากี้ ซึ่งเขานั้นเนี่ยก็ชอบท้าดวล Winning กับคนในบอร์ดแบบปากดีปากดี และอ้างตนนะครับว่าเป็นแชมป์ไร้พ่าย เวลาใครที่ตั้งกระทู้อะไรเนี่ยเจ้ากี้เนี่ยก็จะเข้าไปพิมพ์ว่า Winning ไหมสาดจนทุกคนต่างจดจำและชื่นชอบคำคำนี้เป็นอย่างมาก
อยากรู้ว่าใครแม่งจะเจ๋งอ่ะ พวกมึงเล่นทีมอะไรวะ
และทางทีมงานเว็บซังกะบวย
มาเล่น
.com ก็เลยนำคำนี้มาแต่งเป็นเพลง
ยูโรกับ
parody โดยใช้ทำนองเพลงน้องเปิ้ลของวง Paradox นั่นเองครับ
วินนิ่งไม่สาดเฮ้ยวินนิ่งไม่สาดกับกูเปล่าวินนิ่งไม่สาดวินนิ่งไม่สาด
และจากเหตุนี้เอง เวลาที่เรานั้นจะไปชวนเพื่อนมาดวล Winning เนี่ย เราก็จะใช้คำว่า Winning ไหมซา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของเกมฟุตบอลในตำนาน อย่าง Winning ที่ถึงแม้ว่าในระยะเวลา 10 ปีให้หลัง จะถูกฟีฟ่าดึงความนิยมไปบ้าง แต่ผมเชื่อนะครับว่าวัยรุ่นยุค 90 ทุกคน Winning นั้นก็ยังเป็นเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งในใจอยู่เสมอใช่ไหมล่ะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับเกม Winning กันบ้าง หรือชอบเลือกทีมไหน ประทับใจอะไรในเกม Winning เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ